สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสรัญเจริญรามครัวเรือนสมาชีพสตรีตัวอย่างบ้านสวายเจริญหมู่10ตำบลห้วยราชาอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ นี้จะพาชมการนำเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวันสามีสองไม่เชิญชมค่ะ นี่ก็จะเป็นลายขอเจ้าฟ้านะคะ ที่เรา มัดเองทอเองค่ะ เมื่อปี 2562 ได้เข้าร่วมโครงการสมาชีพชุมชนโดยมีปราชญ์ในชุมชน สอนวิชาการย้อมผ้าลายสายรุ้งค่ะ และได้มีการขับเคลื่อนในระดับครอบครัว อย่างต่อเนื่องทำให้มีรายได้มาจุนเจือครอบครัวค่ะ หลังจากนี้ก็ได้ นำสามสร้างมาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ สร้างความมั่นคงทางอาหาร เราปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เลี้ยงหนูนาและทอผ้าค่ะ สร้างความ มั่นคงทางสิ่งแวดล้อม มีการคัดแยกขยะทำน้ำหมักขยะแห้งขยะเปียกขยะอินทรีย์ค่ะ สร้างความมั่นคงทางสังคมคือเราใส่บาตรตอนเช้า เข้าวัดฟังธรรม ทำกิจกรรมในหมู่บ้านค่ะ ตัวนี้ก็เป็นดอกขจรนะคะ ปลูกไว้เพื่อรับประทานเองแล้วแบ่งชาวบ้านค่ะ
ครับเมื่อสักครู่เราก็ดูไปหลายๆอย่างแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารน้ำใต้ดินนะครับขยะเปียกนะครับ หน้าบ้านสวยหลังบ้านสวนนะครับ ผักสวนครัวรั้วกินได้เราดูไปแล้วนะครับ วันนี้ เราเดินตามรอยพ่ออย่างพอเพียงจริงๆครับ